ในระบบ Ku band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization horizontal.
And have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันตราดลครับ ทุกๆเวลาทุกๆโอกาสของการที่จะนำเสนอเรื่องราวของการ ที่เรียกว่าการมีน้ำใสใจจริงให้กับกันและกันไม่ว่าจากระหว่างคนต่อคนหรือระหว่างคนต่อบุคคลหรือจากกลุ่มสู่กลุ่มหรือคนกลุ่มสู่ชาติบ้านเมืองของเราวันนี้ครับแหมผมนั้นมีโอกาสได้เดินทางไปกับที่เรียกว่าขบวนของสื่อมวลชนแหมหลายหลายสื่อเลยทีเดียวทั้งสิ่งพิมพ์ทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมและฟรีทีวีเลยทีเดียวไปอย่างไรแล้วก็ติดตามของคณะของที่เรียกว่าของคณะท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองทัพไทยครับพลโทหฤทธิ์พุ่มหิรัญทำไมผมไปอย่างไรนะครับแหมไปอย่างนี้สิครับเพราะไปที่ไป พาไปนั้นก็คือเรื่องราวของการที่จะได้เข้าไปสู่กระบวนการในการ ศึกษาถึงภารกิจของทหาร มีทั้งทหารเรือมีทั้งทหารบกและมีทั้งทหารอากาศเลยทีเดียวสามอย่างเลยทีเดียว ครั้นเมื่อถึงเวลาได้เดินทางไปนั้น กิจกรรมที่มีโอกาสไปสัมผัสครั้งแรกก็คือกิจกรรมของการที่เข้าไปสู่บทบาทของการนำเสนอเรื่องราวของภารกิจของทหาร ปกติแล้วการที่เรารับรู้กันตลอดว่าทหารคือรั้วของชาติ ไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือหรือทหารอากาศและแม้แต่พลเรือนบางส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การความมั่นคง ท่านครับ พลังที่ผมนั้นมีโอกาสได้ศึกษาและไปทำเรื่องราวอย่างนี้ไปหลายครั้งก็ติดตามคณะของทาง กองทัพไทยโดย จากของกับกรมกิจการพลเรือนทหารนั้นไปเจอสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นภารกิจที่เสริมเติมแต่งกับภารกิจหลักในการป้องกันประเทศก็คือการช่วยเหลือ สังคมการช่วยเหลือประชาชนหลากหลายอย่างนี้ครับและ สิ่งนี้เหมือนกันครับผมมีโอกาสได้ไป นะ เกี่ยวกับกระบวนการที่ไปถ่ายทำและเก็บภาพรายละเอียดของกองบัญชาการทัพเรือภาคที่3ที่ทำภารกิจร่วมกันกับหน่วยงานของในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะ ในการที่ ภาระงานของ กองทัพเรือที่เราไปนั้น เราไปพบกับสิ่งที่เขากำลังซ้อมเลยครับซ้อมอะไรล่ะโอ้ซ้อมเรื่องของการที่จะเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยเลยทีเดียวเอาเป็นอย่างไรดีล่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่บอกว่า เมื่อที่ไปศึกษาไปดูและไปสังเกตเห็นแล้วจึงเห็นสิ่งหนึ่งครับที่ แหมประทับอกประทับใจจริงๆเลยทีเดียว สิ่งนั้นก็คือ เรานั้นได้ไป รับรู้และรับทราบในสิ่งหนึ่งที่ สร้างความอิ่มเอมใจเหลือเกิน น้ำใสใจจริงเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว นั่นคือเรื่องราวของการที่จะเข้าไปสู่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสิ่งแห่งการที่จะทำหน้าที่ในหน้าที่ครับ วันนั้นพอไปถึงแล้วก็ไปศึกษาเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับก็มีการไปแถลงข่าว กัน โดยที่ทัพเรือภาคที่3โดยท่านแม่ทัพเรือนั้นเป็นถือว่าได้ตั้งนะฮะตั้งโต๊ะกันเลยทีเดียวและสื่อมวลชนนั้นมาจากภาคส่วนกลางและที่ติดตามกับ กองทัพไทยไป ก็ที่ไปสำรวจและไปศึกษาและพร้อมกับทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการที่จะเข้าไปสู่ กระบวนการในการที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองประโยชน์กับการที่จะให้สื่อมวลชนนั้นเป็นกระบอกเสียงและเป็นสื่อกลางในการที่จะเห็นภาระ ที่เรียกว่าภาระของทหารที่ทำหน้าที่ในการบรรเทาสาธารณภัยแบบผมมีช่วงนี้ครับมีสิ่งละอันพาน้อยเล็กๆก็คือ นักการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนฟังดูเลยครับ
เป็นเลขานุการของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทหน้าที่ของผม คือการที่เมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆนั้นเนี่ย ผมจะเป็นผู้ประสานงานนะครับในฐานะเลขาของศูนย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงของน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพนั้นเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการ ในภาพรวมของกองทัพไทยนะครับ โดยมีท่านผู้บัญชาการทหารสุดเนี่ยเป็นผู้บัญชาการ ศูนย์ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพไทยนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ซึ่งตามนโยบายนั้นนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับให้นโยบายให้ความสำคัญสูงสุดกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องรักษาชีวิต ของ พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะต้อง ให้ผู้ประสบภัยเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ที่ปลอดภัยโดยเร็วที่สุด ด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ของกองทัพที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาน้ำท่วมนั้นเนี่ยเราได้ระดมพลถึง 60,000 นาย ทั้ง3เหล่าทัพนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เป็นจำนวนมากอากาศยานนะครับเรือ นะครับทุกชนิดที่เรามีอยู่นะครับได้ใช้ให้ไปช่วยเหลือประชาชน นะครับแล้วก็จากการที่ในวันนี้ทางกองทัพเรือโดยกองทัพเรือภาค 3นะครับร่วมกับทางจังหวัดภูเก็ตนั้นเนี่ยได้มีการจัด แสดงสาธิตการฝึก นะครับเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติทางทะเล อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับการปฏิบัติการที่สำคัญที่สุดในการเกิดภัยพิบัตินั้นคือการเตรียมการ นะครับขั้นตอนของการเกิดภัยพิบัตินั้นมี3ขั้นหลักๆก็คือ1ขั้นการเตรียมการ ขั้นที่2ก็คือขั้นเมื่อเกิดภัย และขั้นที่3คือการฟื้นฟูขั้นที่3ขั้นสำคัญที่สุดคือการเตรียมการ นะครับการเตรียมการคือการที่เราวันนี้นะครับคือการฝึกการหัด นะครับให้ คนมีความพร้อมนะครับทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์การฝึกจะทำให้เรารู้ว่าเรามีจุดอ่อนที่ใดบ้าง นะครับแล้วก็เราจะต้อง ตั้งรับสถานการณ์ได้อย่างไรนะครับเราใช้หลักวิชาการทางทหารเนี่ยมาจับ แล้วเราก็ปฏิบัติตามนั้น แต่อย่างไรก็ดีครับการฝึกการหัดนั้นนะครับกองทัพคงทำโดยลำพังไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นะครับที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนนะครับพี่น้องให้ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับในการฝึกการหัดนะครับก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฝึกในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ นะครับแล้วก็ขอ ให้สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับได้กรุณา นำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปขยายผล ให้ประชาชนที่ไม่มีโอกาสได้มาเห็นกับตานะครับเหมือนทุกท่านนะครับได้เห็นว่ากองทัพได้มีความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วผม มั่นใจนะครับแล้วก็ในฐานะเลขาของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทย ขอให้ความมั่นใจครับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าพวกเรานะครับ ตั้งใจนะครับที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับทั้งในยามสงครามและก็ในยามปกติแล้วก็เมื่อเกิดภัยพิบัติ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่า เนี่ยเราไม่สามารถบังคับได้ แล้วก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ นะครับว่าจะเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนแต่เราเตรียมการได้ครับแล้วก็การเตรียมการที่ดีนั้นเนี่ยเราจะช่วยลดความสูญเสียได้มาก นะครับดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับตรงนี้ อีกประการหนึ่งก็คือประชาชนนะครับพี่น้องประชาชน นะครับอย่าได้หวั่นวิตกนะครับหรือ กังวลมากในสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่สิ่งเหล่านี้เราจะช่วยได้ ก็คือการเตรียมการ นะครับก็ไม่ต้องตกใจครับแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาครับการฝึกการหัดนะครับขอให้มองเป็นภาพว่าเป็นเรื่องของการเตรียมการนะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจวันนี้ สื่อมวลชนได้มาเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางจังหวัดนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือในการฝึกครั้งนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าการฝึกครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีทุกประการขอบคุณครับ
เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารนะครับขออนุญาตได้ 2-3 ประเด็นนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านรองเสครับเราจะมั่นใจได้แค่ไหน
ผมก็ขออนุญาตเรียนนะครับอย่างนี้เพราะว่า ภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องของสึนามินะครับสึนามิเนี่ยผมมาที่เกาะเมียงเกาะเมียงเนี่ยจะอยู่ที่เกาะสิมิลันนะครับ ตรงนั้นนี่ประชากันอยู่แล้วผู้บัญชาการทัพภาค 3เนี่ยก็จะกระจายข่าวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งทุกภาคส่วนนะครับประจำกรุงเทพเพื่อว่าให้ เตรียมการที่จะช่วยเหลือ อย่างเต็มที่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถจะส่งคนเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ได้ทันและสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ทันนะครับในการเตรียมการได้ทันนะครับแล้วเราจะวางข่าวการสื่อสารเพื่อให้ครอบคลุมทั่วทั้งโรงเรียนเนี่ยคิดว่า ก็จะลดความเสี่ยงแล้วก็จะสามารถจะช่วยเหลือประชาชนได้จากเหตุการณ์ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้บทเรียนที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้วที่การสื่อสารล่ม
ขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ จากเหตุการณ์วันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านั้นปี 47 เนี่ย เราได้ทางฐานทัพเรือพังงาไปทางตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีการฝึกซ้อมจริงๆแล้วฝึกทุกวันเลยนะครับเนื่องจากเรามีคนอยู่ที่นั่น 11 คนนะครับ มีความรู้ความสามารถ จากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราได้มาทำการประมวลฝึกซ้อมบัตรท้องถิ่นต่างๆเนี่ย จากการเอาเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย มาทำการประมวลและมาฝึกในวันนี้ เราก็จะหวังว่าประชาชนทุกท่านนะครับที่ เราจะต้องมีการบริการประชาชนเนี่ยจะมีความรู้มีความ
ขณะนี้มันมีเหตุการณ์หรือว่ามีสถานการณ์รุนแรงขึ้นบ้าง
ก็มีเป็นธรรมชาติชนกลุ่มน้อยซึ่งนับถือศาสนามุสลิมนะครับแล้วก็ทางพม่าก็เป็นชาวพุทธเนี่ย เหตุการณ์ในเรื่องในการกระทบกระทั่งในเรื่องเชื้อชาติในเรื่องความเชื่อต่างๆมีเป็นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยเราเหมือนสวรรค์ของเขานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของโรฮิงญาเนี่ยไม่ได้มาทางประเทศไทยนะครับก็จะเป็นประเทศที่3ผมจะไม่ขอกล่าวตรงนี้เนื่องจากประเทศที่3เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำตามบทบาทหน้าที่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนั่นเองครับก็คิดว่า ช่วงปีที่ผ่านมาปีนู้นนะครับปีมาปี54เนี่ยจำนวนน้อยแต่ปีที่ผ่านมา
เพียงแค่เอื้อมจากหาดตะวันรอน ใช้เวลาเดินทางเพียง 10 นาทีจากพัทยา คือที่ตั้งของโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา โครงการบ้านไทยคุณภาพที่เลือกสรรวัสดุอย่างดีมาใช้ในการก่อสร้าง พบบ้านไทยที่บรรจงออกแบบโดยเน้นความเป็นอยู่สบาย มีฟังก์ชันที่ตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณต้องการ สำหรับบ้านไม้ไทยตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์ลานนา และชุดครัวสุดหรูจากเตก้าพร้อมเข้าอยู่ มั่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และ CCTV รอบโครงการ หากนิยามของคำว่าบ้านของคุณเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย พบกับโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา The Aesthetic Lana Home Living
ตับคือพ่อครัวดีๆนี่เองทำหน้าที่ควบคุมการปล่อยสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าตับเรามีปัญหาระบบย่อยเรามีปัญหาแน่นอนนะครับเบาหวานก็เกิดจากตับเสื่อมก่อนนะโรคมะเร็งอีกโรคหนึ่งครับก็เกิดจากตับดังนั้นโรคเกือบทุกชนิดครับจะเลือกเป็นกับคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกเท่านั้น ต้องทำการดีท็อกซ์ตับก่อนเมื่อตับฟื้นตัวตับมีการดีท็อกซ์แล้วนี่นะครับต่อไปเราจะกินอะไรก็ได้ผลหมด
ค่ะพี่พัฒน์ได้ข่าวว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ โหอึดอัดมากเลยแล้วท้องผูกเนี่ยที่ตามมาคือร้อนใน
ค่ะ
แล้วยังไม่ใช่อย่างเดียวนะคะเป็นกรดไหลย้อนอีกได้ไหมคะ
อืม อุ้ยตรงเนี้ยหนูผ่านมาหมดแล้วพี่ปัญหาที่พี่เป็นนะคะ
อืม ค่ะตัวไหนที่แนะนำคุณพี่ได้ล่ะคะ
นี่ไงคะไวตาเซล
ทานยากไหมคะเนี่ย
ทาน ไม่ยากเลยค่ะเม็ดเล็กอะค่ะทานเช้ากับก่อนนอนนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนก็เป็นกันเยอะใช่ไหม
ใช่เพื่อนเพื่อนเป็นกันเยอะมากเลยเรื่องกรดไหลย้อน
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่มีกรดไหลย้อนใครที่ท้องผูกใครที่อุจจาระแห้งก้อนแข็งเป็นริดสีดวงลำไส้เป็นริดสีดวงทวารใครที่ม้ามบวมใครที่เป็นโรคดีซ่านหรือท่อน้ำย่อยอุดตันนะใครที่เป็นเบาหวานนะใครที่เป็นโรคเกี่ยวความดันเกิดจากไขมันกับเกิดจากน้ำตาลนะครับตัวนี้ ถือว่าได้ผลที่สุดในตอนนี้นะครับ
ใครอยากจะมีสุขภาพดีนะคะ ก็มาทานไวต้าเซลพร้อมๆกับพัดสิคะ
ใครอยากมีสุขภาพดีแบบส้มนะคะ ก็โทรหาส้มได้นะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ
รายบุคคลเลยทีเดียวนะก็มีแยกไปครับก็แล้วแต่สื่อมวลชนที่จะไปเจาะจงสัมภาษณ์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะนะท่านพลโทฤทธิ์ พุ่มหิรัญท่าน เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารของทัพไทยนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ออกรายการพิเศษเลยทีเดียวเพราะว่าท่านบอกว่ากิจกรรมของ ทหารนั้นเป็นกิจกรรมที่จะต้องมีการนำเสนอให้รู้ให้เข้าใจกันประชาชนก็จะได้มุ่งมั่นและมั่นใจว่าทหารนั้นเป็นที่เรียกว่าเป็นทั้งหมดของคนไทยเลยทีเดียวและของชาติบ้านเมืองของเรา วันนี้นั้นที่ทางกิจการพลเรือนทหารกองทัพไทยได้เชิญผู้สื่อมวลชนไปนั้นก็ด้วยเป้าหมายที่จะไปชมและเยี่ยมเยียนที่นะกองทัพเรือ ที่ภาค 3ครับหรือที่เรียกว่ากองบัญชาการกองทัพเรือภาคที่3โดยเฉพาะที่บริเวณชายหาดนั้นเนี่ยนะก็จะมีการซ้อมครับซ้อมอะไรบ้างเขาเรียกว่าซ้อมเรื่องของการ จัดเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลครับเพราะว่ากองทัพเรือที่ภาคที่3นั้นอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครอบคลุมพื้นที่โอหลายตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวที่ริมฝั่งทะเลอันดามันครับหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายอำเภอเลยหลายจังหวัดเลยทีเดียวครอบคลุมกันไป จากนั้นครับในขณะที่ นะที่มีการซ้อมนั้นก็จะมีการเรียกว่าสนธิกำลังระหว่างนะ กองทัพเรือภาคที่3ทัพเรือภาคที่3กับนะการปกครองท้องถิ่นนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของศูนย์นเรนทรมีทั้งทหารตำรวจมีทั้งหน่วยสาธารณภัยล้อมรวมกันว่าถ้าเกิดมี สาธารณภัยทางทะเลเนี่ยจะช่วยกันอย่างไรโดยใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ ในการลำเลียงผู้ที่เรียกว่าผู้อะไรฮะผู้ที่ได้รับภัยเนี่ยเข้ามาสู่อะไรฮะสู่ ชายฝั่งจากนั้นครับก็จะมีขั้นตอนมากเลยทีเดียวที่ไปนั้นก็มีการอะไรการแสดงการซ้อมเนี่ย แหมมีทั้งนักเรียนนะมีทั้งหน่วยภาคราชการประชาชนในละแวกชายหาดหน้าบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือที่3ภาคที่3นั้นก็เต็มไปหมดเลยครับแม้ที่ว่าไว้ครับ ตั้งแต่การศึกษาและ ดูการซ้อมคราวนี้แล้วเนี่ยจึงเห็นว่า ทัพเรือภาคที่3โดยเฉพาะที่บริเวณ หน้าชายหาดกองบัญชาการ ทัพเรือภาคที่3นั้นจะคลาคล่ำไปด้วยคนเยอะเลยทีเดียวมีทั้งนักเรียนประชาชนอาสาสมัครและผู้สนใจและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อการซ้อมการบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลเนี่ยมากันอย่างเยอะเลยทีเดียวครับคลึกครื้นลึกแหมและเบิกบานจริงๆทุกคนนั้นใจจดใจจ่อต่อการที่จะเห็นการภารกิจการทำงานที่เรียกว่าสนธิกำลังกันระหว่างทัพเรือภาคที่3นะและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งหลายศูนย์เลยครับศูนย์นเรนทรหรือแม้แต่โรงพยาบาลทั้งหมดนั้นมาหลอมรวมเอาละมาใจจดใจจ่อในการที่จะบรรเทาสาธารณภัยอย่างปกติก็นะเตรียมพร้อมแต่พลันถ้ามีนะมีการที่เกิดอุบัติภัยทางทะเล ก็จะได้ช่วยกันอย่างไรอย่างที่เรียกว่าไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะวันนี้ก็เป็นการซ้อมเอาจริงเอาจังและเสมือนว่าเกิดเหตุการณ์จริงที่มีเกิดอุบัติภัยทางทะเลนะก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ครับจะเห็นภาพกิจกรรมอย่างหลังอย่างเนี้ยนะที่เป็นภาพกิจกรรมที่การที่จะนะในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลและก็เห็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีการที่เรียกว่ามีการพาผู้ป่วยนั้นส่งโรงพยาบาล และทั้งหมดครับการที่เกิดกิจกรรมอย่างนี้และภาคปฏิบัติอย่างนี้นั้นภาพที่เห็นมาหลายๆครั้งนะมันจะวนไปเวียนมาถึงเรื่องของความประทับใจ และขณะเดียวกันนั้นแม้ทางท่าน แม่ทัพเรือภาคที่3นั้นท่านกล่าวบอกว่า ขณะที่ก่อนจะซ้อมรบนั้น มีการเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆครับก็คือมี นะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนั้นเกิดอุบัติเหตุทางทะเลแล้วเป็นลมฟุบไปก็ได้การช่วยเหลือเนี่ยนะจากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยพาไป นะที่เขาบอกว่าแม้เดิมนั้น ต้องบอกว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์รอดนั้นกับรอดตายครับแล้วก็จะมีภาพเดี๋ยวจะมีภาพต่อไปเห็นว่า นะ การที่เกิดอย่างนี้นั้นถ้าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับผมเห็นความเบิกบานของผู้ร่วมงานนักเรียนก็คึกครื้นขึ้นเคยและมีการปล่อยนะปล่อยเต่าฮะ นะปล่อยเต่าซึ่งกิจกรรมปล่อยเต่านี้นั้นแหมถ้าเห็นแล้วเนี่ยก็ชื่นอะไรนะชื่นใจชื่นอารมณ์เพราะว่าเป็นเต่าตะหนุซึ่งแหมปล่อยไปแล้วโอ้เป็นแหมเห็นแล้วชื่นเคยจริงๆครับทั้งหมดทั้งมวลนั้น ในกิจกรรมที่เราเห็นกิจกรรมที่เราค้นพบกิจกรรมเราผ่านไปผ่านไปผ่านไปนั้นก็อย่างที่ว่าไว้ว่าต้องตราตรึงและประทับใจจริงๆสำหรับการที่นะทหาร และปฏิสนธิกำลังกับ องค์กรท้องถิ่นและภาคประชาชนร้อยกันไว้อย่างนี้สิครับเมืองไทยน่าอยู่จริงๆและเมืองไทยนั้นก็ยังอยู่ในนะฮะในภาวะที่เรียกว่าเราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วล่ะยิ่งจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นจังหวัดเมืองที่เรียกว่าเมืองแห่งการท่องเที่ยวรับที่ว่าติดอันดับโลกเลยทีเดียวพลันมาคนที่มานั้นมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยกัน นะกิจกรรมที่สำหรับในการที่จะป้องกันสาธารณภัยและมีอะไรนะมีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ต้องเผยแพร่ออกไปอย่างนี้ครับตลอดและตลอดเวลาครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ผมนั้นเก็บภาพประทับใจไว้และยังมีอีกมากๆเลยทีเดียวครับช่วงนี้ก็อย่างไรครับนะเจอสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เรานั้นเบิกบานใจกับกิจกรรมทหารต่อไปครับช่วงหน้าครับ
เพียงแค่เอื้อมจากหาดตะวันรอน ใช้เวลาเดินทางเพียง 10 นาทีจากพัทยา คือที่ตั้งของโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา โครงการบ้านไทยคุณภาพที่เลือกสรรวัสดุอย่างดีมาใช้ในการก่อสร้าง พบบ้านไทยที่บรรจงออกแบบโดยเน้นความเป็นอยู่สบาย มีฟังก์ชันที่ตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณต้องการ สำหรับบ้านไม้ไทยตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์ลานนา และชุดครัวสุดหรูจากเตก้าพร้อมเข้าอยู่ มั่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และ CCTV รอบโครงการ หากนิยามของคำว่าบ้านของคุณเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย พบกับโครงการบ้านไทยลานนาพัทยา The Aesthetic Lana Home Living
ตับคือพ่อครัวดีๆนี่เองทำหน้าที่ควบคุมการปล่อยสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าตับเรามีปัญหาระบบย่อยเรามีปัญหาแน่นอนนะครับเบาหวานก็เกิดจากตับเสื่อมก่อนนะโรคมะเร็งอีกโรคหนึ่งครับก็เกิดจากตับดังนั้นโรคเกือบทุกชนิดครับจะเลือกเป็นกับคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกเท่านั้น ต้องทำการดีท็อกซ์ตับก่อนเมื่อตับฟื้นตัวตับมีการดีท็อกซ์แล้วเนี่ยนะครับต่อไปเราจะกินอะไรก็ได้ผลหมด
ค่ะพี่พัฒน์ได้ข่าวว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ โหอึดอัดมากเลยพอท้องผูกเนี่ยที่ตามมาคือร้อนใน
ค่ะ
แล้วยังไม่ใช่อย่างเดียวนะคะ เป็นกรดไหลย้อนอีกพี่บ้างไหมคะ
อุ้ยตรงเนี้ยหนูผ่านมาหมดแล้วพี่ที่ปัญหาที่พี่เป็นนะคะ
ค่ะตัวไหนที่แนะนำคุณพี่ได้ล่ะคะ
นี่ไงคะไวตาเซล
ทานยากไหมคะเนี่ย
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะเม็ดเล็กอะค่ะทานเช้ากับก่อนนอนนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนก็เป็นกันเยอะใช่ไหม
ใช่เพื่อนๆเป็นกันเยอะมากเลยเรื่องกรดไหลย้อน
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่มีกรดไหลย้อน ใครที่ท้องผูกใครที่อุจจาระแห้งก้อนแข็งเป็นริดสีดวงลำไส้เป็นริดสีดวงทวารใครที่ม้ามบวมใครที่เป็นโรคดีซ่านหรือท่อน้ำย่อยอุดตันนะใครที่เป็นเบาหวานนะใครที่เป็นโรคเกี่ยวความดันเกิดจากไขมันกับเกิดจากน้ำตาลนะครับตัวนี้ ถือว่าได้ผลที่สุดในตอนนี้นะครับ
ใครอยากจะมีสุขภาพดีนะคะ ก็มาทานไวต้าเซลพร้อมๆกับพัชสิคะ
ใครอยากมีสุขภาพดีแบบส้มนะคะก็โทรหาส้มได้นะคะตามเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ
คุณยังอยากมีผิวที่ขาวขึ้นไหม ปัจจุบันเซเวอรินไวท์เทนนิ่งผ่านกระบวนการเทคนิคที่